สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลี่ยมต่อลายธงชาตินะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ วาดพระออกมานะครับ จากนั้นนะครับนำแกนธงชาตินะครับ มาล่างนะครับ ผมจะทำให้เฉียงมากเฉียงน้อย แนวตรงแนวตั้งก็ได้นะครับผม จากนั้นเราก็เลื่อยออกมาตามทรงพระนะครับ อันนี้จะเป็นแกนกลางนะครับผม หลังจากที่เราทำบล็อกตัวผู้ตัวเมียเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ 3 คือการทำแกนกลางครับผม หลังจากเลื่อยออกมาแล้วนะครับ เจาะรูตรงกลางนะครับผม เพื่อจะแต่งนะครับให้ได้ตามทรงพระนะครับผมเพื่อเข้าแกนนะครับ อันนี้เลื่อยไปเลยนะครับ รอบวงนะครับผม จากนั้นก็มาเลื่อยตรงที่เรามาร์คลายธงชาติไว้นะครับผม นี่นะครับผมจะเลื่อยให้ดูนะครับ นี่นะครับ เลื่อยออกมาเป็นทรงนี้แล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ แต่งตะไบนะครับผมให้ได้เส้นเลยนะครับ แกนธงชาตินะครับ ผมเลื่อยออกมานะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ไม่ต้องกว้างมากนะครับ เลื่อยออกมาแค่นิดหน่อยก็พอนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราใช้แต่งนะครับ ให้แกนธงชาตินะครับ เข้าไปได้แบบฟิตๆแบบนี้เลยนะครับ ยัดลงไปฟิตๆแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ต้องตั้งใจแต่งนิดนึงนะครับผม ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ก็ต้องค่อยๆทำนะครับผม อาจจะหลวมได้นะครับผม จากนั้นนะครับก็มาแต่งแกนธงชาตินะครับ ให้เท่าแนวนะครับของเหรียญนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาแต่งแกนนะครับผมให้เรียบนะครับ เท่ากับแผ่นนะครับ อันนี้ผมใช้แผ่น3 มิลนะครับ แกนธงชาตินะครับ จะมีความหนากว่านิดหน่อยนะครับ แต่งเข้าไปนิดหน่อยก็จะเรียบเท่ากันนะครับผม จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาขัดแกนใสนะครับผม พอขัดแกนใสเสร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าแกนพระนะครับ นำไปลนกับความร้อนนะครับผม เข้าแกนพระเสร็จก็ไปเดินน้ำยาครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับ